มาตรา เจ็ดสี่สี่ สัญญาจำนองระงับสิ้นไป วงเล็บหนึ่ง เมื่อหนี้ที่ประกันระงับสิ้นไปด้วยเหตุประการอื่นใด มิใช่เหตุอายุความ สอง เมื่อปลดจำนองให้แก่ผู้จำนองด้วย หนังสือเป็นสำคัญ ปลดจำนองเท่ากับเจ้าหนี้แสดงเจตนาว่าไม่ต้องการเอาทรัพย์สินเป็นหลักประกันหนี้ต่อไป วงเล็บสาม เมื่อผู้ค้ำเมื่อผู้จำนองหลุดพ้น หนี้ที่เป็นประกันระงับก็เท่ากับว่าปลดจำนอง ผู้จำนองก็หลุดพ้น วงเล็บสี่ เมื่อถอนจำนอง ผู้รับโอน ขอไถ่ถอนจำนองในวงเงินที่สมควร วงเล็บห้า เมื่อขายทอดตลาดทรัพย์สินซึ่งจำนองตามคำสั่งศาล วงเล็บหก เมื่อเอาทรัพย์สินซึ่งจำนองหลุด จำนองระงับเมื่อโอนทรัพย์ ถ้าไม่เข้าหกกรณีด้านบน สัญญาจำนองก็ไม่ระงับ มาตรา เจ็ดสี่เจ็ด เรื่องจำนำ จำนำนี่ก็จะเป็นส่งมอบทรัพย์บวกกับเพื่อประกันการชำระหนี้ วงเล็บหนึ่ง สัญญาจำนำเป็นหนี้อุปกรณ์ วงเล็บสอง ผู้จำนำต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สินซึ่งจำนำ มาตรา เจ็ดสี่แปด จำนำ เพื่อประกัน ชำระหนี้บวกค่าอุปกรณ์ห้าอย่าง หนึ่ง ดอกเบี้ย สอง ค่าสินไหมทดแทน สาม ค่าฤชาธรรมเนียมในการบังคับชำระหนี้ สี่ ค่าใช้จ่ายเพื่อรักษาทรัพย์สินซึ่งจำนำ ห้า ค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอันเกิดแต่ความชำรุดบกพร่อง อันไม่เห็นเป็นประจักษ์ มาตรา เจ็ดห้าศูนย์ จำนำสิทธิ์ซึ่งมีตราสาร เท่ากับว่าส่งมอบตราสารบวกกับบอกกล่าวเป็นหนังสือแจ้งการจำนำแก่ลูกหนี้แห่งสิทธินั้นด้วย มาตรา เจ็ดห้าหก ข้อตกลงไม่สมบูรณ์ เท่ากับว่าใช้บังคับไม่ได้ มีผลเฉพาะข้อตกลงนั้น ไม่มีผล ให้จำนำไม่สมบูรณ์ ต่อมาดูเรื่องสิทธิของผู้รับจำนำ มาตรา เจ็ดห้าแปด สิทธิยึดทรัพย์ไว้จนกว่าจะได้รับการชำระหนี้ครบถ้วน มาตรา เจ็ดหกหนึ่ง สิทธิจะนำดอกผล นิตินัยมาชำระหนี้ มาตรา สองแปดสอง สิทธิที่จะได้รับชำระหนี้ก่อนเจ้าหนี้สามัญ ถ้าบุริมสิทธิ์ จำนำแย้งกันก็ดูตามมาตรา สองแปดสาม เน้นย้ำเรื่องอัตราดอกเบี้ยตามกฎหมายใหม่หลังวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกสี่ ดอกเบี้ยก่อนผิดนัดตามมาตรา เจ็ด เท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ และมาตรา สองสองสี่ ก็คือ สามบวกสองเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับคดีที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาลก็ใช้ตามกฎหมายใหม่ คู่ความควรยื่นคำร้องเข้าไปด้วย